เรือที่ผมทำงานอยู่มีแผนกห้องเครื่องเป็นคนไทยบ้างไหมไม่มีเลยครับผมว่าไม่ใช่แค่ลำที่ผมอยู่แน่นอนครับคืออย่างในกลุ่มแอฟฟ้าเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มคนไทยที่ทำงานเรือสำราญใช่ไหมผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวจากรุ่นพี่อะไรที่อยู่ในกลุ่มด้วยหรือถ้ามีจริงๆอ่ะก็อาจจะแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆครับแต่เรือสินค้าเรือน้ำมันเนี่ยมีเยอะมากครับแต่เรือสำราญเนี่ยแทบจะไม่มีเลยใครอยู่เนี่ยช่วยบอกผมหน่อยส่วนใหญ่บนเรือสำราญช่างเครื่องก็จะเป็นยุโรปตะวันออกฟิลิปปินส์อะไรก็มีครับ
แล้วผม ครับ
คนไทยบ้านเราเนี่ยศักยภาพเยอะมากนะเรื่องช่างเนี่ยน่าจะมาได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการมาทำงานเรือสำราญเนี่ยต้องแข็งภาษาอังกฤษมากๆครับ อย่างรุ่นน้องผมที่ขับเรือสินค้าอยู่เนี่ยก็อยากจะย้ายมาขับเรือสำราญเหมือนกัน เห็นว่าก่อนหน้านี้มีแค่บริษัทเดียวที่รับแผนก engine หรือว่าพวกช่างอื่นๆ ก็คือบริษัท MSC อันนี้พูดถึงเรือสำราญนะ แต่เห็นอัปเดตเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีรับเพิ่มขึ้นนะบริษัทอื่น อย่างแผนกอื่นๆบนเรือที่ไม่ใช่ engine หรือว่าช่างอะไรพวกนี้ก็มีคนไทยน้อยครับ เช่นแผนกห้องอาหารสปาอะไรต่างๆ คือมันสร้างรายได้ให้คนเยอะมากจริงๆประเทศเราอ่ะสามารถทำรายได้อีกเยอะครับ
นะ
เช่นสถานศึกษาทำ MOU กับบริษัทเรือ อย่างประเทศเพื่อนบ้านเราฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยรัฐบาลเขาสนับสนุนแบบจริงจังเลยครับส่งออกคนมาทำงาน